สวัสดีค่ะป้าเดือนอยู่บ้านเอื้ออาทรเด้อค่ะเด้อป้าเดือนมาถ่ายบ้านเอื้ออาทรให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้อันหมู่บ้านเอื้ออาทรหม้องป้าเดือนอยู่ หมู่บ้านท่าแคจังหวัดลพบุรีเนาะค่ะเนาะ นี่เขาเจ้ากั้นหน้าบ้านไว้ นี่ป้าเดือนยืนอยู่ในบ้านถ่ายอยู่ในบ้านป้าเดือนบ่ได้ออกไปข้างนอกเนาะค่ะเนาะ โอ้ยแดดแดดตรงนี้ นี่ล่ะเป็นจั่งซี้ล่ะหมู่บ้านเอื้ออาทรพี่น้อง นี่หน้าบ้านหม้องป้าเดือนอยู่ป้าเดือนยืนอยู่นี่ ก็สิยาวไปพู้นน่ะ เพราะว่ามีคนมาอยู่เต็มเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ในบ้านป้าเดือน มีตั้งแต่รถจอดเต็มอยู่พี่น้อง รถลูกว่าแม่นหยังดอก นี่รถลูกชาย อันนี้อีกห้องหนึ่งก็เต็มแต่ของพอลออยู่ ที่แรกว่าสิเฮ็ดไว้อัน นี่แต่ก่อนเขาเฮ็ดไปรษณีย์เนาะ อันนี้เขาเลยเซาเฮ็ด อันนี้ต่อห้องออกมาอีกห้องหนึ่ง ต่อห้องมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ของเต็มเบิดแล้วบัดนี้ ที่แรกคิดว่าอั่นสิอันนั่น เพราะว่าแขกไปไทยมาก็สิอยู่ห้องนี้ซั่นเดะ อันนี้ห้องนี้เลยเต็มแล้วบัดนี้ ของเต็มหลายอยู่สองคนยังของเต็มเพราะว่าเขาอั่น เอาอั่นไปอันนั่น เขาเอาไปเฮ็ดถังน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่หมู่บ้านเอื้ออาทรเด้อค่ะเด้อ ติดอันกล้องวงจรปิดไว้นำย้านเขาอันนั้น คนเข้าไปเข้ามาสิได้เห็นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าลูกบ่อยู่บ้านตั้งสองสามเดือน เขาออกไปทำงานต่างจังหวัด แต่กี้เขาขายของเขาเลยเซาขายแล้ว นี่นี่ต้นต้นบักม่วงปลูกไว้หน้าบ้านสองต้น ก็สิมีต้นนั่นอิหยังอีกน้อต้นหนึ่งป้าเดือนก็บ่รู้จักคือกันเนาะ ต้นอิหยังน้อเนาะอีกต้นหนึ่งบ่รู้ บ่รู้คือกัน นี่ต้นบักม่วงก็ใหญ่แล้วพี่น้อง ออกไปทางพู้นทางพู้นออกไปมันเป็นนั่นซอยออกไปทางหมู่บ้านออกไปข้างนอกพู้น ไปข้างนอกหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ถ่ายให้เบิ่งเอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางไหนก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ